ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับท่านที่แวะเวียนเข้ามารับชมวันนี้จะมาฉาบขัดมันนะครับ เป็นอ่างน้ำนะครับ ห้องน้ำ ก่อนอื่นเราก็ต้องฉาบขัดนะครับ ให้พื้นผิวที่ฉาบมันเรียบก่อนนะครับ ถึงจะผสมปูนนะครับ เป็นปูนเนื้อปูนล้วนๆนะครับ ผสมแล้วก็มาขัดมัน เพื่อให้ผิวของผนังหรือว่าอ่างน้ำให้มันแข็งแรงนะครับ กันรั่วกันซึมได้นะครับ ฉาบขัดมันแบบนี้ เราก็ต้องผสมน้ำยากันซึมนะครับ แล้วก็น้ำยากันแตกกันร้าวด้วยนะครับ ตามร้านอุปกรณ์ก่อสร้างจะมีขายนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องผสมปูนให้ไม่เหลวมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก่อนที่จะมาฉาบขัดมันแบบลอบนะครับ คือแต่ถ้าเป็นของลอบจริงๆแล้วไม่ใช้ปูนแบบนี้นะครับ ก็จะมีปูนลอบของเขาต่างหาก แต่มันก็สามารถที่จะทำให้เมื่อเราฉาบขัดมันออกมาแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นแบบสไตล์ลอบได้เหมือนกันนะครับ มันขึ้นอยู่กับเราว่าจะปาดไปซ้ายไปขวานะครับ วนไปวนมาเป็นรูปวงกลมแบบไหนนะครับ ก็คือฉาบเสร็จแล้วเราก็มาปั่นนะครับ แล้วก็พอผนังนะครับ ที่เราจะลงปูนขัดมันแบบนี้นะครับ คือมีแต่เนื้อปูนล้วนๆนะครับ ก็ต้องให้ผนังหรือว่าสิ่งที่เราจะฉาบขัดมันขึ้นไป มันต้องแข็งก่อนนะครับ เนื้อปูนคือผนังอย่าให้มันเหลวนะครับ ถ้ามันเหลวเวลาเราฉาบไปแล้วเนี่ย มันก็อาจจะเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นคลื่นได้นะครับ วันนี้ผมก็จะรีบเร่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามืดแล้วครับตอนนี้ นี่คือวิธีการฉาบขัดมันนะครับ แบบไม่ต้องใช้ปูนของลอบโดยตรงนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นปูนของลอบโดยตรงนะครับ มันจะแพงมาก ไม่ยากนะครับ ทุกคนสามารถทำได้ แม้กระทั่งมือใหม่ก็ทำเป็นนะครับ ก็ค่อยทำเนาะ นี่แหละครับ ค่อยรูดขึ้นไปเรื่อยๆ ส่วนเกียงก็จะเป็นเกียงเหล็กนะครับ หรืออาจจะเป็นเกียงที่ใช้ฉาบฝ้ายิปซัมก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมใช้เกียงฉาบฝ้ายิปซัมนะครับ เกียงเหล็กหาไม่เจอครับ ขอขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมที่แวะเวียนเข้ามารับชมนะครับ หาก ผิดถูกขาดตกบกพร่องแบบไหน ก็ต้องขอโทษไว้นะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งนะครับ แต่ผมจะลงมือทำเมื่อผมคิดว่าผมต้องทำได้ <laughs> แต่ก่อนผมก็ทำไม่เป็นหรอกครับ ช่างดอนขอแนะนำนะครับ แตะที่รูปโปรไฟล์ผมแล้วก็ แตะที่วิดีโอนะครับ ผมจะมีวิดีโอเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับงานด้านช่างนะครับ แต่ก่อนผมก็ทำไม่เป็นนะครับ แต่วันนี้ผมต้องทำหลายๆอย่างครับ เพื่อเงินนะครับ ก่อสร้างมั่งนะครับ ช่อง YouTube มั่งนะครับ มีโอกาสเข้ามาเมื่อไหร่ ผมจะลงมือทำเมื่อนั้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้อายุ และเวลาไม่รอเรานะครับ เงินเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำเพื่อ อนาคตเราต่อไปนะครับ ผมจะไม่กลัวนะครับ แล้วก็จะลงมือทำก่อน ตอนนี้ไม่มีอะไรที่จะเสียหายแล้วนะครับ รบกวนกดติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดรูปกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ ก็ รบกวนแตะรับชมที่ท้ายคลิปได้นะครับ คลิปนี้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ จงประสบแต่ความสำเร็จอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับ ถูกหวยรางวัลที่ 1ต้อนรับสงกรานต์ครับ